สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาเปิดตู้ 9 ปีครึ่งกันนะครับ ID 90 แล้วก็ลึกลับยังไม่ได้เปิดเลยนะแล้วที่เปิดนะครับต้องการจะตามล่าหา Ranger ตัวที่ใช้งานได้ดีจริงนะครับอันนี้ผมได้ทำคลิปแล้วก็เปิดไปบ้างแล้วนะครับก็มีอยู่นะดาวินชีมีอยู่นะครับ ดาวินชีเจสสิก้าบัสเตดนะครับบาวฉลามอะไรพวกนี้เนี่ยผมเปิดได้หมดแล้วนะครับก็จะมีแค่ตัวใหม่ที่น้องๆบอกเข้ามาแล้วก็ไม่มีรูปยืนยันผมก็เลยไม่แน่ใจนะมีบางคนบอกว่าเปิดได้ตัวสลิสิงโตนะครับ มีคนบอกว่าได้ตัวของบราวตัดฟืนคือมันเพิ่งมาผมก็เลยไม่แน่ใจนะครับว่ามันมีอยู่หรือเปล่านะครับเดี๋ยววันนี้3 ID คือยังไม่ได้เปิดเลยนะครับก็เดี๋ยวเปิดกันรัวๆนะครับ60 ครั้งเปิดสัก ID ละ60 ครั้งพอนะแล้วก็รับกบ9ดาวนะครับเดี๋ยวดูนิดนึงนะคือรอบของ Ranger ตัวปกติ นะครับ คือเนี่ยมันเพิ่งมาใหม่แบบใหม่เอี่ยมเลยอะแล้วตัวเกมก็ไม่ได้มีแจ้งว่ามันตัดรอบหรือเปล่านะซึ่งถ้าเกิดย้อนไปนิดนึงนะครับตัวนี้ก็ไม่มีคนบอกว่าได้ ตัวนี้มีคนบอกว่าได้แต่ผมก็ยังไม่เชื่อเพราะว่าเขาไม่มีรูปนะผมคิดว่าตัวปกติที่น่าจะมีคือเอาแค่2ตัวนี้ไม่เห็นผมก็ไม่เห็นมีใครเปิดได้เลยนะครับฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะตัดรอบไกลสักนิดนึงแม้กระทั่งตัวนี้ผมก็ไม่เห็นนะครับบอสออกกำลังกายนะครับกับตัว มีไหมไอ้จำไม่ได้แล้วว่า <laughs> ไม่แน่ใจเดี๋ยววันนี้ลองมาดูกันว่ามันแบบเฮ้ยมีการตัดรอบอยู่จริงไหมส่วนตัวนี้มีนะแซลมอนโรเนี่ยมีนะครับ นอกนั้นมาบอกกันนิดนึงนะว่าแบบเอ้ยเชื่อใจได้หรือเปล่านะครับ โอเคครับตอนนี้ยังเพิ่ม rate อยู่นะใครยังต้องการเปิดกาชานะครับแล้ว ruby หมดนะครับเดี๋ยวรอปิดลีก ruby หมดนะครับเปิดแล้วยังไม่ได้หรืออยากได้เพิ่มครับผมแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้นะครับ ACK Game Top Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว 100% นะครับตอนนี้เติมเฉพาะ iOS เท่านั้นนะครับซื้อเกม Ranger เนี่ยลดราคาสูงสุดถึง 30% นะทั้ง Ruby แล้วก็แพ็กเกจต่างๆนะครับสาย iOS นะครับก็ไปเติมกันรัวๆได้เลยนะครับเจ้านี้มีรับเติมเกมอื่นๆด้วยนะฉะนั้นเนี่ยไปติดตามกันที่เพจได้นะครับในเกม Ranger นะครับมีแต่ iOS ใช่ไหมถ้าสาย Android ต้องการจะเติมนะครับก็เติมด้วย iOS ได้เพราะถ้าเกิดจะยังเติมด้วย Android เนี่ยราคาจะแพงมากๆผมมองว่าไม่คุ้มนะก็ไปเติมด้วย iOS นะครับแล้วก็แนะนำว่าอาจจะยืม iPhone ยืม iPad นะพ่อแม่พี่น้องหรือเพื่อนๆที่ไว้ใจได้นะครับขอเขาเข้ามากดรับ Ruby เดี๋ยวถ้าเกิดจะซื้อแพ็กเกจนะครับ Ranger หรือเกียร์อันนี้เราสามารถกดรับเองได้นะจะมีแค่พวก Ruby นะครับที่กดรับไม่ได้ก็ไปยืมนะหายืม iPhone iPad นะเพื่อที่จะกดรับ Ruby มาเก็บเอาไว้ Ruby จะไม่หายไปไหนนะมีน้องๆหลายคนงงว่าเอาไปเก็บแล้วมันจะยังอยู่ไหมอยู่ครับเหมือนเรามีกระเป๋าอยู่2ใบสมมติใบนี้มี10บาทนะครับได้มา2บาทไปอยู่อีกใบหนึ่งใบนี้ก็มี10ใบอีกใบหนึ่งมีอีกใบนี้มี10บาทอีกใบหนึ่งก็มี2บาทอะไรประมาณนี้เงินก็จะอยู่ในกระเป๋าเหล่านั้นถ้าไม่ได้ใช้ ก็ยังไม่หาย สะสมจนครบเมื่อไหร่ที่ต้องการจะเปิดกาชาก็ค่อยไปเปิดเดี๋ยวผมแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับ ACK Game Top Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว 100% ครับติดตามร้านค้าไว้นะเวลามีโปรโมชั่นดีๆจะได้ไม่พลาดการเติมนะตอนนี้ปลอดภัยแน่นอนครับเพราะว่าเป็นร้านที่ก็จดทะเบียนการค้าถูกต้องตามกฎหมายนะครับก็ไปเติมกันได้นะครับ เดี๋ยวเปิดกันนะครับ ID 9ยังไม่ได้เปิดเลย0ครั้งเลยครับเดี๋ยวจัดไปดูว่าจะมีตัวดีๆใช้งานบ้างไหมนี่70เดี๋ยวผมขอเปิดแค่60ก่อนแล้วกันนะ หรือไม่ก็เปิดรัวๆครับย่อยครับอันนี้คือเอาเน้นๆเลยนะ ย่อยทิ้งครับเอาเน้นๆเลยครับคือเบื้องต้นต้องบอกก่อนนะบางคนอาจจะแบบว่ายังไม่เคยมีตัวนั้นๆเนี่ยอาจจะแบบว่า สะสมก่อนให้เป็น master ก่อนเพื่อที่จะเอา5 ruby นะครับอันนี้ก็ได้นะ กองข้าวมี buff วิ่งผมจะเก็บไว้ใช้ประโยชน์ในโหมดอื่นๆตัวนี้เหมือนกันจะเก็บไว้ใช้ประโยชน์นะครับในโหมดอื่นๆนะPVP ไม่ใช้ครับบารุกิ้งย่อยทิ้งครับ มูนตัวนี้ย่อยทิ้งนะการบินมีตัวแล้วครับ ดารุมะเคยเก่งมากๆมาก่อนแต่ว่าปัจจุบันเอาจริง เก็บสะสมสวยงามใช้คำนี้ยังไม่อยากจะตัดใจย่อยทิ้งนะ เพราะว่ามันยังมี combo ร่าหนืดครับซึ่ง combo ร่าหนืดตอนนี้มัน buff ขึ้นมาครับโมซาร์ทย่อยไปบาวนี่ย่อยไปนะ เผื่อจะแบบเฮ้ยลอง combo ร่าหนืดหลายๆตัวอาจจะลองหยิบจับมาได้ครับเตียวหุยมี buff สะท้อนเก็บไว้ใช้ประโยชน์ได้นะครับ ส่วนตัวนี้ ย่อยดีกว่า buff ตีพื้นที่เขาไม่ค่อยดีแล้วครับ Ranger ก็ไม่ได้เก่งครับโคนี่ฤดูร้อนตัวนี้มี buff วิ่งเก็บไว้ในด่านวิ่งยิ่งเปิดได้เป็น ultra นะเก็บเลยครับเล่าปีย่อยทิ้งไม่มีอะไรแล้วครับเล่าปีครับ อีกอันหนึ่งเล่าคุยไหม ไม่ใช่ครับบาริสต้าย่อยทิ้งครับ เตียวหุยมี buff สะท้อนเก็บไว้ก็ได้ครับ ตอนนี้เก็บไว้นะครับมี stun โอ้โหเล่าปี เดี๋ยวก่อนนะอย่างเงี้ยผมถ้าสมมติผมเปิดได้รัวๆแบบนี้นะผมอาจจะเก็บเล่าปีเพราะว่ายังไม่เคยเปิดได้แล้วก็รวมจนกว่าจะเป็น5ตัวเป็น super master นะครับ โอ้โหมีแต่ตัวย่อยทิ้งเยอะเยอะเยอะเลยเยอะรัวๆเลยครับย่อยทิ้งทั้งนั้นครับอันนี้ผมย่อยทิ้งหมดเลยนะ แมมมดฝึกหัดย่อยหมดเลยครับ กองเชียร์ก็ย่อยครับเพราะว่า ID ใหม่ๆของผมเนี่ยผมต้องการตัวที่มันแบบไปเสริม ใช้งานได้ดีจริงๆเนี่ยอย่างเช่นดาวินชีนะครับ ตัวของบราวตัวตลกนะครับหรือว่าตัวอื่นที่นำไปใช้ประโยชน์อื่นๆได้ จะมีสักตัวไหมอันนี้ก็ย่อยครับไม่ใช่เรียวนาตัวใหม่นะ อาฮิแมบับบิ้งเก็บไว้ครับ PVP ไม่เอานะคือตัวพวกนี้มันเปราะบางคนเห็นป่ะเราปีมาจนเป็น super master แล้วครับ การมาเปิดโอ้อันนี้ buff วิ่งนะหมากรุกเก็บครับ ตัวควีนนะควีนหมากรุกครับถ้าเป็นซันนี่หมากรุกเก็บเลยครับคือตู้นี้ผมจะแนะนำว่าพวกตัวบินตัวกันบินเนี่ยเก็บไว้ก่อนเฮดพิทเก็บนะใช้ประโยชน์ได้ครับPVP ก็สามารถที่จะเก็บไว้ได้นะ พีโก้นี่ได้ซ้ำเยอะฟิจูมี buff สะท้อนเก็บไว้ครับ คือแม้ว่า buff สะท้อนนะผมบอกก่อนนะมันอาจจะใช้ใน guild raid นะครับหรือ raid collabo ได้ไม่ค่อยดีแล้ว คือได้ไม่เฉียดเท่าเดิมอ่ะคือมัน damage น้อยมากครับแต่ว่าการไปเล่นพวกบอสหอคอยถ้ายังเป็นด่านต่ำๆอยู่สำหรับผู้เล่นที่ไม่ค่อยมีตัวเนี่ยผมว่ามันสะท้อนได้อยู่นะแต่พอขึ้นไปด่านบอสสูงๆแล้วเนี่ยอาจจะสะท้อนยากขึ้นแล้วนะครับพวกสักด่าน90เนี่ยน่าจะเริ่มเห็นแล้วว่าสะท้อนยากแล้วแต่ก็ถือว่าพอจะได้ครับ ตัวนี้อาจจะเก็บนะ combo แร่หนืดนะครับ สมาชิกแก๊งไปเลยครับไปไกลครับย่อยหมดเลยครับโอ้โหไม่มีตัวดีๆให้เห็นเลยใช่ไหมเนี่ยแชมเปญเก็บครับแชมเปญเก็บนะแชมเปญ damage อาจจะไม่ไหวแล้วนะครับแต่ว่าการยิงกระเด็นด้วย cooldown skill 3วิ999จุดผมว่าจับมาใช้ประโยชน์ได้แชมเปญผมก็เลยจะเก็บนะครับ สตีฟเก็บครับ ดันวิ่งไปตีเสาได้ดีครับแล้วก็เคลื่อนที่ก็ถือว่าไวดังงกก็เก็บครับ buff วิ่ง เพราะว่าเราต้องพัฒนาไปในโหมดอื่นๆด้วยนะครับโอ้โหนี่ย่อยหมดเลยครับ กล่องข้าวไม้เก็บนะครับก็จะเป็นมหกรรมนะถ้าตัวไหนที่แบบผมเปิดได้ตัวเดียวโดดๆนะผมไม่รอละย่อยทิ้งดีกว่าเอาเป็นคริสตัลนะครับเพื่อที่จะ ไปเล่นกาดานกบนั่นเองนะครับโคนี่อลิสมีคนถามเยอะคือตัวมันเก่าถ้าเอาไปเล่น PVP จริงๆไม่แนะนำแล้วอะตัวมันเก่ามากๆครับมันใหม่กว่าแชมเปญนิดเดียวเท่านั้นนะตัวพวกนี้ผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะให้เน้นสักเท่าไหร่ครับตัวมันแบบว่า ไม่ได้โหดอะไรมากนักแล้วนะครับ อันนี้71ใบเนี่ยในครั้งนี้ผมยังไม่ได้เปิดเลยนะ มาคัดพวกนี้ผมย่อยหมดเลยครับ ได้บิน ID 9เหรอโอ้ ID 9เรามีทางบินแล้ว เรามีอลิสแม็กแล้วนะครับอันอย่างเงี้ยใช้ประโยชน์ได้จริงนะ พวกฮันพวกโคนี่เนี่ยผมจะไปเล่นพวกด่านวิ่งมากกว่านะครับหรือนะครับใน guild war แบบนี้สมมติไม่มี ranger จริงๆครับ มันสามารถใช้ได้นะ อย่างที่บอกครับว่าถ้าไม่เน้น PVP โหมดอื่นๆก็ยังมีครับส่วน PVP ก็เน้นหาตัวโหดนะในรอบ collabo ดีกว่านะครับ จบเรียบร้อย ID 9 ไม่ได้ตัวอะไรใช้งานจริงจังเลยนะ มาเปิดกันต่อ ID 10 นะครับ ID 10 นี่ต้องรีบเปิดเลยนะID 10 ผมยังไม่ได้เปิดเลยนะครับ ตอนนี้ต้องรีบเปิดแล้วนะ นี่ครับยังไม่ได้เปิดเลยครับ เพราะว่าเราต้องการนะครับทั้งกบ Ultra แล้วก็กบ Hyper เดี๋ยวได้กบ Hyper มาอีก 2 ตัวแล้วก็เดี๋ยวในหอคอยนะครับ ตัวนี้ผมตั้งเป้าหมายเลยครับว่าจะต้อง max นะครับให้ได้ไวที่สุดจะไป max ในช่วงรอบ collabo นะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับมันจะ max อยู่แล้ว แล้วก็หาเพิ่มอีก 20 ตัว ซึ่งผมยังไม่ได้เลยด่านยากหอคอยนะครับด่านยากยังไปได้อีกไกลเลยครับแต่หอคอยเริ่มจะตันๆแล้วนะแต่ว่าด่านยากเนี่ย ผมเพิ่งหลุด 47 48 เพราะ Ranger ตัวนี้ ผมได้ตัวนี้มาหลุดเลยครับ 47 48เรียกได้ว่าผ่านยาวเลยนะครับเดี๋ยวมาเปิดกันครับ ก็ตอนแรกเนี่ยอยากได้พวกดาวินชีในตู้นี้นะครับอันนี้จาก68 แต่ว่าผมยังไม่ได้ไปกดรับจากตรงอื่นเลยนะรวมๆตอนนี้ผมว่าหลายคนน่าจะมีสัก 80 แล้วอะเห็นมีบางคนบอกว่าไป 90 แล้วนะครับโอ้โหโหดมากครับ คืออาจจะโชคดีในกระดานหมุนนะบางคนอาจจะโชคดีมากๆกระดานหมุนแต่กระดานหมุนเนี่ยผม ไปไปมาๆเริ่มอยากได้ตัว บาง ID นะตัวเจสสิก้านะครับ ให้มันเป็น 9 ดาว max P100 เป้าหมายไปถึงตรงนั้นเลยนะ อันนี้ผมย่อยทิ้งหมดเลยนะครับ ID 10 นี่ผมจะย่อยทิ้งหมดเลย ถ้าไม่มีประโยชน์จริงๆ เช่นแบบนำไปเสริมใน guild war นะครับ นะครับ หรือนะครับนำไปเสริมในด่านวิ่งนะครับ จะเป็นมหกรรมการย่อยทิ้งหมดเลยครับ เอาตรงๆครับ ต้องการตัวไปเล่น guild war นะครับ guild war นี่วางยังไม่เต็มทีมเลยนะ ด่านวิ่งก็เช่นเดียวกันครับสเลดเอ้ยมีตัวดีอยู่สเลดนี่โอเค ตัวสเลดนี่ถือว่า มันมีความป่วนที่ดีอยู่นะ หูนานๆทีจะเห็นตัวดีนะครับอากุ๊กไก่ชอบเก็บไว้ นอกนั้นย่อยหมดเลยครับยกเว้นว่าเปิดได้ซ้ำๆนะ ถ้าเกิดเปิดได้ซ้ำๆก็รอทำ super master รับ5 ruby นะครับ อย่าง ID นี้นะครับ ID 10เนี่ยผมมี200 ruby กำลังคิดอยู่ว่า <laughs> เปิดกาชาดีไหมเนี่ย เกียร์ก็อยากได้ครับ กบก็อยากได้กำลังชั่งใจอยู่ว่ายังไงครับ คือตั๋วกาชาเนี่ยได้เก็บเยอะแน่นอนครับ เพราะว่าเดือนนี้พอเปิดได้บาวสวินแล้วจบภารกิจโอ้ตัวนี้สวยนะ ออกแบบแบบดูเท่มากครับ ตรงข้ามกับ Ranger ครับ กาก กากเลยนะ ใครเล่นใหม่ๆครับ เกมนี้ผมแนะนำได้อย่างเดียวก็คือ อย่าพยายามอ่าน skill นะครับ ให้ไปถามแค่นั้นพอว่าตัวนี้มัน ถามสองอย่างสั้นๆ ว่าแบบมันเก่ามากไหม ถ้าแบบเก่ามากๆ คือข้ามไปเลยครับ มันจะหาตัวเก่งได้น้อยมากนะ จนแทบไม่มีครับ มีไม่กี่ตัวครับ นับนิ้วได้ไม่เกิน5ตัวนะ ถ้าเกิดเป็นตัวใหม่ปุ๊บนะครับ ก็ถามง่ายๆว่ามันใช้ดีไหมนะครับ ก็ค่อยไปดู skill พื้นฐาน อันนี้เก็บนะครับการบินการบินผมจะเก็บเอาไว้นะครับ machine เก็บไว้ อันนี้ย่อยทิ้งไปนะการบินเรามีแล้วครับ โอ้โหก็ไม่เห็นตัวใช้ดี ไม่มีใช่ไหม ตัวใช้ดีในชีวิตนี้นะครับพวกนี้ผมย่อยทิ้งนะถ้าไม่ได้เป็นอัลตร้าย่อยทิ้งครับ นี่ย่อยทิ้งหมดครับ คือจะเป็น ID ที่เป็น ID ยุคใหม่จริงๆอ่ะที่จะแบบว่าไม่สนตัวเก่าแล้วนะครับเล่นเน้นโหมด PVP อย่างเดียว นะครับเอาเป้าหมายนะดันลีก PVP นะครับ ไม่ได้ไม่เอาครับไม่มีจริง ตัวพวกนี้ นะครับ คือผมขอคือด้วยความที่ว่าอย่าง ID นี้เนี่ยเรามี Ranger ตัวดีๆแล้วนะแต่กบไม่พอครับผมก็เลยจำเป็นจะต้องย่อยทิ้งคือเรียกได้ว่าไม่เก็บย่อยเป็นคริสตัลดีกว่า เดี๋ยวย่อยให้ดูเลยนะ ว่าแบบวิธีการเล่นของเราเล่นยังไงครับ นี่ครับแล้วมันดันออกแต่ Ranger งี่เง่ามาก ไม่เอาครับ เดี๋ยวย่อยให้ดูครับ ID 10 นะครับ เอ้ยมีเอ้ยเฮ้ยนี่ถือว่าตัวใหม่ใหม่ใหม่สุดแล้วนะที่แบบเราเปิดได้ในตู้นะครับเฮ้ยแบบนี้ไม่น่านะเพราะว่าตัวนี้ถือว่าใหม่เอี่ยมมากที่สุดแล้วนะเหมือนจะแบบผ่านมาแค่ประมาณ 3-4 เดือนนะครับ เฮ้ยเริ่มเห็นตัวใหม่แล้ว แต่ก็ไม่ได้ดีจริงจังอะไรมากมายครับ อันนี้ผมย่อยหมดนะ ย่อยหมดเลยครับเพราะว่า ID คือเราจะเน้นปั้นแต่พวกแบบ โคโรโบกับแสงมืดนะครับ ยกเว้นว่าตัวใช้ประโยชน์บางจุดอาจจะแบบว่าจำเป็นจะต้อง ใช้นะครับ ไม่ได้ตัวอะไรจริงจังเลยครับเนี่ยแบบนี้นะผมนี่ตัวกระชากนะครับเดี๋ยวมาอีกเพียบครับแบบนี้ผมจะเลือกที่จะ ย่อยทิ้งนะครับเบื้องต้นย่อยพวกไอ้นี้ก่อน นะครับ Ranger Ultra นะครับที่แบบว่าไม่ได้ใช้ประโยชน์ เนี่ยไม่ได้ใช้ประโยชน์นะครับแล้วก็พวกร่างธรรมดานะครับ ร่างธรรมดาเดี๋ยวดูนิดนึงคือถ้าเกิดไม่ได้ซ้ำเยอะมากจริงนะครับ นี่ครับย่อยให้ดูเลยครับเพราะว่ามันจะเป็นมหกรรมการ อันนี้ย่อยครับย่อยหมดเลยครับ นี่ไม่สนเลยครับ ย่อยหมดไม่สน ลูกใครครับอาการบินเก็บไว้ครับตัวนี้ เอาไว้ก่อนมันขาดอีก2ตัวเผื่อได้ซ้ำนะ นะครับตัวบ๊อบวิ่งเก็บไว้สักตัวหนึ่งก่อนนะเอลลี่เก็บไว้นะครับ มีอะไรอีกไปอันนี้ย่อยทิ้งให้ดูเลยครับว่าไม่เอาจริงๆนะครับเป้าหมายคือนะครับเราจะไปเล่นในกระดานห้องทดลองลับ อันนี้กิวนะครับไปห้องทดลองรับนะครับแล้วก็ดูว่ามันขาดอะไรอยู่นะครับอย่างเงี้ย นี่ ครับเล่นกระดานนี้ครับคือกระดานนี้อาจจะใช้เวลาเก็บนานนิดนี่ดวงสดดวงสดแล้วนี่ครับ เป้าหมายนะครับในส่วนของกระดานม่วงนะครับกระดานนี้คือกระดานที่ดีที่สุดแล้วเป้าหมายของเราเนี่ยก็คือต้องการกบอัลต้า3ตัวครับอย่างนี้คือจบภารกิจนะครับรีด่านอันนี้ให้ดูนะรีเลยครับรีกระดานทันทีครับไม่จำเป็นต้องเก็บหมด นี่นะครับกระดานนี้ไม่เล่นข้ามครับก็ลองรอวันถัดไปนะครับ เปิดกันต่อ ID สุดท้ายครับลึกลับเมื่อกี้เห็นแล้วนะว่าวิธีการเล่นของ ID ที่แบบใหม่ๆของผมเนี่ยจะเล่นแบบนี้นะครับนะครับเพราะว่าได้กบนะครับในส่วนของม็อบ max เรียบร้อยแล้วแล้วก็เหลือกบอีกเพียบเลยแบบนี้นะครับในส่วนของเดือนหน้าตุลาคม collabo เนี่ยผมจะมีสำรองเอาไว้ก่อนนะครับ20ตัวแล้วเดี๋ยวรอดูนะว่าจะเปิดได้ Ranger คู่เทพนะครับของ collabo ตุลาคมหรือเปล่านะ ส่วน ID นี้นะครับ เอ้าทำไมตัวอเบโดผม เป็นบวก2เองนะแต่นี่นะครับบาวล็อก max เรียบร้อยเกียร์วีโดนแน่นอนหวานเจี๊ยบนะครับ ไก่ทองก็มีนะอย่างนี้นะครับของผมเนี่ยลึกลับก็จะไม่ทำอะไรแล้ว รูบี้ก็ไม่มีนะครับยังไงก็ทำอะไรไม่ได้เช่นเดียวกันนะ ปะลุ้นกันครับ กบ9ดาวอย่างเงี้ยผมตีบวกมา2แล้วนะผมทำคลิปให้ดูไปแล้วเมื่อวานนะครับว่ากบ9ดาวเนี่ยได้มาควรจะไปปั้นตัวอะไรดี สมมติแบบไม่มีตัวในใจจริงๆนะครับหรือยังไม่ได้ตีบวกใครเลยนะครับก็เก็บไว้ก่อน ส่วนจะไปปั้นทางไหนคุ้มกว่ากันไปดูคลิปเมื่อวานแล้วกันนะก็แนะนำไปหมดแล้วนะครับ ไอดีนี้เช่นเดียวกันครับก็จะหาพวกตัวเสริมนะครับที่นำไปเล่นพวก Guild War ด้วยความที่ว่าตัวดีๆมีนี่มีผีจีนเก็บนะ ผมจะเน้นเก็บแค่ตัว บินการบินนะครับแล้วก็พวก buff วิ่งนะครับนอกนั้นรัวครับ เหมือนกันครับเป็นมหกรรมการย่อยทิ้งครับ ย่อยหมดครับ ย่อยหมดไม่สนลูกใครครับ เพราะว่าเป้าหมายอันนี้เก็บตัวไหนที่ชอบพิเศษหรือว่าเรามองว่าจับมาใช้ประโยชน์เป็นพิเศษได้ ใช้ครับ บางตัวคือไม่เอาแล้วครับเพราะว่าจะเน้น PVP นะครับเป้าหมายเน้น PVP เพื่อที่จะให้มันเนี่ยจบลีกให้ได้ดีที่สุดหรือแบบตั้งรับไม่ค่อยมีเวลาเล่นใช่ไหมอันนี้เยอะนะครับก็จะเน้นไปที่เกมตั้งรับนะครับ นะครับลุ้นตั้งรับนะครับ ให้มันช่วยดันลีกแล้วก็เกมเล่นเองนะครับจบลีกที่สูงที่สุดขึ้นลีกที่สูงสุดครับเอารูบี้ไปต่อยอด อามุนบวกจริงๆก็ถือว่าใช้ดีอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าตัวมันพอเป็นตัวปกติปุ๊บก็จะแน่นอนครับมีปัญหาเรื่องเปราะบาง นี่อันนี้เก็บอันนี้เก็บอันนี้เก็บไม่ย่อยนะ นะครับยังไม่มีครับไอดีนี้ยังไม่มีโคนี่เศรษฐีนะครับ ดาวินชีก็เหมือนจะยังไม่มีด้วยนะดาวินชีมาตัวนึงแล้วกันครับดาวินชีเปิดได้นะผมเปิดได้เองนะครับก็การันตี 100% ครับว่าดาวินชีมีนะครับ ส่วนตัวที่ยังไม่ได้การันตีนะครับก็คือซาลี่สิงโตนะครับกับตัวของบราวตัดไม้ นะครับคือถ้าเกิดเขาบอกว่ามีรูปแบบเขาจะส่งรูปมาแบบเนี้ยเราก็ดูไม่ออกว่า เขา เปิดจากอะไรนะครับ อาจจะต้องดูมุมขวาบนนะ แบบว่ามีตั๋ว9 ปีครึ่งไหมนะครับ ด้วยความที่ว่าเขาว่าจะไปเปิดได้จากที่อื่นน่ะเราก็ไม่รู้นะรอบนี้เอาจริงๆนะเปิดแบบ1ตัว1ตัวผมว่าก็โอเคนะครับไม่ได้ช้าอะไรมากมายนะครับ ดาวินชี นี่เลย โอเคครับลึกลับยังไม่เคยมีนะครับ คือมันเอาไปช่วยได้แน่นอนนะเพราะว่า อย่างพวก ด่านยากอย่างนี้ด่านยากอาจจะไม่ติดเพราะว่า ID นี้มีตัวดีแล้วนะครับ ที่ติดตอนนี้คือไม่ได้เล่นนะครับแล้วก็จะมีหอคอยนะครับหอคอยบางด่านเนี่ยเราต้องใช้พวกตัว Copy นะครับมาช่วย ที่จะ ดึงศัตรูมาเป็นพรรคพวกนะครับแล้วก็ช่วยแบบว่ายืนขวางกันนิดนึงคือเอาศัตรูมาขวางศัตรูนะครับเพราะว่า ID นี้มีตัว reset แล้วมีไมกี้แล้วสบายนะครับ มีตัว reset นะครับบวกกับตัว Copy บอกเลยนะครับว่าใช้ประโยชน์ได้หลายโหมดเลยทีเดียวเอาโอเคครับ มาหมดครับดาวินชีโคดี้เศรษฐี นะครับที่เหลือย่อยทิ้งครับเหมือนกันครับเป็นพระกรรมครับย่อยเอาคริสตัลนะครับ โอเคถือว่าหวานเจี๊ยบอยู่เหมือนกันนะ อย่างนี้ครับ ID นี้ก็ เดี๋ยวก็คงจะย่อยนะครับ นะครับเพื่อที่จะเล่นกระดานอย่างนี้กระดานไม่เป็นไรเนี่ยเหมือนกันนะผมก็ย่อยนะครับแล้วก็เอาคริสตัลเนี่ยมาตุนๆเอาไว้เพราะว่าเป้าหมายของเราเนี่ยคือเมื่อ ID นะครับมี Ranger ตัวดีๆแล้วนะครับเป้าหมายถัดๆไปนะครับก็คือการหากบมาปั้นให้ max นะเปิดให้ได้ Ranger ตัวเก่งๆนะครับหากบมาปั้น max นะครับแล้วก็สุดท้ายหาเกียร์ดีๆนะครับดูตัวอย่างนะ ID ลึกลับเนี่ยก็เรียกได้ว่า เอากลับมาเล่นตอนยาชัยเมะแล้วก็เกลือมาอยู่หลายเดือนครับหลายเดือนเลยครับจนมาเริ่มได้นะครับตัวนี้คือเป็นตัวแรกที่แบบว่าได้มาแล้วแบบใช้ดีมาเริ่มด้วยโอลิเวอร์นะครับหลังจากนั้นก็ไหลมาเทมาครับตามที่เห็นนะครับแล้วก็เริ่มจากการที่เอาบินมาแบกครับส่วนเกียร์ก็นี่มีโดนแน่นอนนะ นะครับส่วนเดือนนี้นะครับก็ คิดว่าน่าจะเก็บแล้วล่ะ ใจจริงอยากได้โดนแน่นอนอีกชิ้นหนึ่งครับเพราะว่ามีตัวไกลทองที่รองรับอยู่นะครับ อันนี้ได้ไมกี้มานะครับ โอเควันนี้ก็ประมาณนี้ครับใครเปิดนะตู้ก็มีครึ่งเดือนนี้สบายๆครับกิจกรรมก็ไปเลือกกบ hyper นะไม่ต้องมาเลือกกบไม่ต้องมาเลือกตั๋ว9 ปีครึ่งนะครับเพราะว่าเกมแจกเยอะกระจุยกระจายมากจริงนะครับซึ่งนะตู้กาชาเพิ่ม rate อยู่นะครับใครอยากเปิดแล้วแบบ ruby หมดนะผมแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้นะครับ ACK เกม Top Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว 100% นะครับตอนนี้รับเติมเฉพาะ iOS เท่านั้นนะครับเกม Ranger ลดราคาสูงสุดถึง 30%เลยนะทั้ง Ruby แล้วก็แพ็กเกจต่างๆนะครับแล้วก็มีรับเติมเกมอื่นๆด้วยครับเจ้านี้ปลอดภัยไว้ใจได้นะเพราะว่าร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายครับสาย Android ไม่ต้องทำตาปิบๆนะสามารถที่จะข้ามไปเติม iOS ก็ได้ปัญหามีเพียงแค่ Ruby รับไม่ได้นะครับอาจจะต้องยืม iPhone นะยืม iPad นะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนที่ไว้ใจได้ครับมากดรับ Ruby จากนั้นเนี่ยถ้าจะซื้อแพ็คพวก Ranger Gear นะครับก็เอา Android รับไปได้เลยนะครับจะมีเพียงแค่แพ็คที่เป็นแพ็ค Ruby นะครับ420 Ruby อันนี้คือจะรับไม่ได้เลย อาจจะต้องไปยืมนะครับiPhone ครับยืม iPad เพื่อนตอนนิดนึงนะเพื่อที่จะเอา Ruby มาเก็บสะสมไว้เพื่อที่จะเอาไปเปิดเมื่อเก็บ Ruby ได้ครบนะครับเน้นย้ำอีกครั้งนะระบบมันง่ายๆครับกระเป๋ามันจะแยกออกจากกันนะเหมือนแบบกระเป๋า Android มีตังค์10 บาทกระเป๋าiOS นะมีอยู่ 5 บาท สมมุติว่ากาชาต้องเปิด 10 บาทใช่ไหมเราก็เก็บสะสมจนมันครบ 10 บาท แล้วค่อยไปเปิดที่ iOS นะครับ Ruby ก็จะแยก 2 ระบบออกจากกันนะครับแต่ Ruby จะไม่ได้หายไปไหนนะ ถ้าเราไม่ได้ไปเปิดนะครับโอเคนะครับก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะ ที่ร้าน ACK Game Shop Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว100%ครับกดติดตามร้านค้าไว้เวลามีโปรโมชั่นดีๆจะได้ไม่พลาดการเติมนะครับอัปเดตดีพรีวิวนี้ขอให้โชคดีนะครับนะครับ Reset League ได้ Ruby มาเปิด Ranger ขอให้ได้ Ranger นะ เปิดเกียร์ขอให้ได้เกียร์ตามที่ต้องการนะครับเอาวันนี้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ